เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2568 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท. ร่วมกับพันธมิตร เปิดตัวโครงการ อสท.คลับ ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ครั้งที่ 53 ชั้น LG ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เพื่อมอบสิทธิประโยชน์ให้กับสมาชิก กระตุ้นให้เกิดการเดินทาง และการใช้จ่ายจากการออกเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทย พร้อมจัดกิจกรรมเสวนาในหัวข้อ 65 ปีอนุสาร อสท กับ อสท คลับ สิทธิพิเศษกว่าใคร ก้าวใหม่ อสท ร่วมโดยนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการททท นายนิธิศรีแพร รองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดททท นายวินิตรังพึ่ง อดีตบรรณาธิการ นักเขียน และช่างภาพอสท และเป้อารักษ์อมรสุภาสิริศิลปิน ผู้มีอิทธิพลทางความคิดด้านการท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวอยู่แล้วครับก็โปรโมทอสทนะครับผมแล้วก็ทททนะครับก็อยากจะให้ทุกคนลองมาสมัครสมาชิกดูครับแล้วก็ไปเที่ยวประเทศไทยด้วยกันครับตอนนี้ก็กำลังน่าเที่ยวเลยครับเข้าสู่กำลังจะถึงวันหยุดเลยครับผมการรักการอ่านหนังสือนี่ไม่อยากเชื่อว่าผมไม่ได้มางาน หนังสือนานมากแล้วนะครับตอนนี้แบบว่าคนเยอะมากๆครับคือหนังสือก็ยังเป็นสื่อที่คนไทยให้ความสนใจอยู่นะครับส่วนการท่องเที่ยวครับก็อสทก็เป็นหนังสือที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองเรามานานนะก็ใครที่อยากจะอ่านหนังสืออสทแล้วออกไปเที่ยวก็เป็นเรื่องที่ดีครับตัวผมเองก็คอยเที่ยวตลอดครับนี่ตอนนี้งานหนังกำลังจะสำเร็จแล้วกำลังจะเข้าโรงแล้วหลังจากนี้จะเที่ยวแหลกเลยครับผม
<chuckles>
มีแผนกับเพื่อน
คือตั้งใจไว้แล้วใช่ไหมวางแผนไว้แล้ว
ตั้งใจไว้แล้วว่าฉันจะเที่ยวแล้วครับเพราะว่า1ปีที่ผ่านมานี่เรียกว่าเหมือน นำตัวเองหายไป ในงานเลยครับผมไม่ค่อยเที่ยวลำบากแล้วครับผมไม่ค่อยเที่ยวแบบผจญภัยแล้ว
ไม่ค่อย adventure เหรอ
แต่ตอนเด็กๆก็ไปอย่างนั้นแหละครับก็คือเห็นแล้วก็เฮ้ยอยากไปตามอยากไปดูว่าเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ผมค่อนข้างเน้นสบายครับแต่ว่าการที่มีอสทเนี่ยมันทำให้เราเห็นธรรมชาติเห็นประเพณีวัฒนธรรมของที่ต่างๆเอาจริงๆแล้วเรื่องอย่างผีตาโขนเนี่ยเราก็ได้เห็นจากอสทตัวเราเองยังไม่เคยไปเลยนะแต่เรายังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหมือนเราได้ไปเที่ยวบางทีมันเราไม่ต้องตามไปทุกที่ก็ได้เราแค่ได้เห็นก็มีความสุขแล้วครับก็เหมือนเวลาเราดู vlog ท่องเที่ยวอะครับมันก็ให้ความรู้สึกคล้ายๆกันนะ
ครับ
ภาพสวยครับแล้วก็แปลกใหม่ครับเรียกว่าพอเป็นรัฐบาลเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าประเทศเรามีที่ไหนบ้างเขาจะรู้ก่อนใครที่ unseen ที่ถนนไปไม่ถึงอ่ะในยุคต่างๆเนี่ยเขาก็จะเป็นคนบุกเบิกครับผมแล้วก็ทำให้ที่แห่งนั้นแบบว่าเจริญขึ้นมาเลยโด่งดังขึ้นมาเลยครับท่องเที่ยวแน่นอนครับไม่น่าเบื่อครับยังไงก็คือ สนุกแน่นอนครับการท่องเที่ยวก็ ผมเป็นคนชอบเที่ยวนะ ไม่รู้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้ ชอบเที่ยว แต่ว่าผมชอบเที่ยวครับ แล้วก็เที่ยวก็เหมือนกับเราจะทิ้งภาระไว้ข้างหลังครับ แล้วก็ออกไปผ่อนคลายให้เต็มที่ แล้วก็กลับมาทำงานกลับมาดูแลสิ่งที่มันจำเป็นกับชีวิตต่อไป แต่ว่าระหว่างนั้นก็ได้มีความสุขแป๊บหนึ่งที่แบบทิ้งทุกอย่างไว้ครับอสทเนี่ยแน่นอนภาพสวย แล้วก็เป็นที่ที่สามารถ สร้างพลังงานดีๆ ให้ แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวตาม แต่ว่าแค่อ่านก็สนุกแล้วมีความสุขแล้วครับโอ้ออนไลน์ก็มีอยู่นะครับ ออนไลน์อสทก็ดูได้ครับ ซื้อหนังสือก็ได้ซื้อหนังสือมันก็ได้ feeling เนี่ยงานหนังสือคนเต็มเลย ก็คือคนเขาก็ยังไม่ได้แบบว่าจะต้องออนไลน์ทั้งหมดอย่างตัวผมเองเนี่ยผมไม่ค่อยอ่านไม่อ่านในโทรศัพท์เท่าไหร่ครับผมจะอ่านถ้าได้อ่านหนังสือก็คือจะอ่านเป็นเล่มอสทก็ยังทำอยู่ครับ ก็ขอบคุณมากครับนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ คนไทยคนต่างประเทศทุกคนเลยนะครับ ก็ใกล้ถึงหน้าวันหยุดยาวแล้วนะครับ ก็ไปเที่ยวไทยกันนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนก็ลองเปิดหนังสืออสท เปิดเว็บไซต์อสท เปิดแอปอสท แล้วก็เที่ยวตามดูได้ครับ